ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำหยิบแต่ล้านทุกวัน <laughs> สุดยอดวานสุดยอดจริงนะวานนี้นะ บอกแล้ว <laughs> จะมีคนน้ำตาเล็ด <laughs> จริงๆนะวานโอ้โหสุดยอดจริงบอกแล้วอาจารย์ชอบดึงชอบ <laughs> วานสุดยอดด้วยอาจารย์นะใครได้ยังไงก็รายงานมาขอรายงานว่าอาจารย์สุดยอดแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ต้องไปรายงานอย่างอื่นนะแค่รายงานสุดยอดอาจารย์สุดยอดอาจารย์ <laughs> เต็มเป้าเต็มเป้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะอย่าไปรายงานอย่างอื่นแล้วกันก็เอาประมาณนี้นะเอาประมาณนี้นะครับมันจะได้แบบเป็นกลางๆนะเต็มเป้าเต็มเป้า18เต็มเป้าว่าเนี่ยสุดยอดนะครับอ้าวนี่แหละครับคือช่องAHi Channel คือลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงกระโชคเป็นจรงกระท่านมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นไปเจนความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับผมขนลุกนะฮะท่านใดที่เรียนไปแล้วแล้วมีความจริงใจในการที่หาเงินจากดวงดาวนี่โอ้โห ถือว่ายอดที่แจ้งผมมานี่ถือว่าสุดยอดมากสุดยอดมากนะถือว่าสุดยอดมากเลยอะสุดยอดมากเลยนะเพราะตรงนั้นก็ถือว่าผมก็ขนลุกนะขนลุกกับท่านนะถือว่าสุดยอดมากๆเดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะได้ให้มาโชว์ตัวด้วยนะครับ ของเรามีของจริง <laughs> นะของเรามีของจริงได้โชว์ตัวจริงนะเดี๋ยวน่าจะประมาณ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพร้อมนะพร้อมจะได้มาโชว์ตัวจริงนะแต่น้อยๆก็คือวันที่15เนี่ยท่านที่จะได้ไปงานวันที่15ในการจิบกาแฟแชร์รวยเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสนับสนุนมาจาก คณะของดร.ท่านนะครับก็ขอบคุณท่านมากๆด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการที่ท่านสนับสนุนช่วยสมทบนะที่ท่านไปวันที่15มีนาคม2568นี้วันเสาร์นี้นะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะ วันนี้วันที่10แล้วนะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะวันนี้วันจันทร์ที่10นะครับ ก็จะถึงแล้วแล้วก็ในเดือนเมษายนด้วยขอบคุณเสียเขาที่จะเป็นเจ้าภาพในการเดินทางแต่ว่าอันนั้นเป็นการสัญจรนะสัญจรเนี่ยท่านจะต้องออกสมทบนิดหนึ่งนะประมาณ9ท่านนะประมาณ9ท่านที่เราจะตั้งสัญจรไปที่นครนายกเพื่อยกชีวิตเพื่อยกฐานะเพื่อยกความสำเร็จเพื่อยกความร่ำรวยของตัวเราให้มากขึ้นสูงขึ้นนะท่านรวยอยู่แล้วก็จะยกให้มันสูงขึ้นนะแล้วก็ยกความรู้ยกความสำเร็จอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราถึงไปนครนายกแล้วก็ไปอธิษฐานจิตกับเทพอรุณช่วงนั้นแล้วก็ไปขอพรกับแม่ตะเคียน100 ปีนะถือว่าสุดยอดมากนะ ถือว่าสุดยอดมากตรงนี้นะครับก็ไปที่น่าจะไปที่รีสอร์ท แกรนทาริดารีสอร์ทเนี่ยนะถ้าจำชื่อเดิมก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ชื่อใหม่เนี่ยน่าจะเป็นแกรนวิวอะไรสักอย่างนี่แหละแกนนี่แหละ <laughs> นะถือว่าสุดยอดนะเป็นรีสอร์ทที่มีบรรยากาศดีมีสระว่ายน้ำ นะท่านไปก็อย่าลืมเอาชุดว่ายน้ำไปด้วยนะฮะ <laughs> two piece one piece เอา two piece นะ two piece one piece ไม่เอา <laughs> เอาชุดว่ายน้ำไปด้วยนะเราจะได้ลงไปเล่นว่ายน้ำให้สนุกเฮฮากันนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยอะไรด้วยต่างๆนานานะ เขาเรียกว่าสระว่ายน้ำนี่ก็เป็นฝีมือของวิศวกรใหญ่นะ <laughs> วิศวกรใหญ่เนี่ย วิศวกรใหญ่เนี่ยผู้ควบคุม <laughs> ผู้ควบคุมผู้ครอบครองเจ้าของรีสอร์ทอีกทีหนึ่ง <laughs> ถือว่าเป็นวิศวกรรม <laughs> วิศวกร ออกแบบสระว่ายน้ำไม่พังแน่นอนนะฮะ <laughs> น้ำไม่ไหลหนีจากเราแน่นอน ถือว่าสุดยอดสุดยอดนะวันที่5ที่6นะวันที่5ที่6ท่านจองไปนะรีบจองไปนะแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูว่าท่านจองมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้เต็มก่อนก็ดีเหมือนกันนะเต็มก่อนวันที่20มีนาคม2568นี่ก็ดีนะครับอ้าวแต่วันที่15อย่าลืมนะครับนี่คือเป็นเรื่องราวต่างๆในเรื่องของวันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะวันนี้เป็นวันสตรีสากลของโลกนะวันสตรีสากลของโลกสตรีก็อย่าลืมนะสตรีนี่สอเสือก็2 3 4ใช่ไหม <laughs> ตรีก็3 <laughs> ตรีก็3ประมาณนั้นวันสตรีโลกนะวันนี้วันสตรีโลกนะ ลาววันนี้เขา ถือว่าเป็นวันสำคัญให้ความสำคัญของสตรีไงลาวก็ให้ความสำคัญของแม่หญิงแม่หญิงนะแม่หญิงเนี่ยเขาเรียกทางลาวหรือเปล่าแม่หญิงแต่แม่หญิงนี่ทางเหนือนะเขาเรียกแม่หญิงนี่ทางเหนือแต่ลาวนี่เขาเรียกแม่หญิงหรือเปล่าหรือผู้หญิงผู้หญิงละกันวันผู้หญิงละวันผู้หญิงโลกอย่างเงี้ยวันผู้หญิงโลก <laughs> วันผู้หญิงโลกนะ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันนั้นตลาดลาววันนี้ก็เลยหยุด1วันด้วยนะครับหยุด1วันนะตลาดลาวเราหยุด1วันนะครับเราก็ วันนี้ก็คือพักผ่อนอะเหมือนกันตลาดกรุงเทพเราก็เมื่อก่อนหยุดวันพุธใช่ไหมวันพุธก็ทำความสะอาดพื้นที่อะไรต่างๆนานาแต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีหยุดนะไม่มีหยุดสักวันเลย <laughs> โอ้ยไม่มีหยุดสักวันเลยไม่รู้ไปทำความสะอาดตรงไหนก็แล้วกันนะก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นการพักฟื้นอ่ะในฟื้น ในสิ่งแวดล้อมนะผมว่าก็ดีนะก็ดีดีดีเดี๋ยวเอาก็ดีแล้วล่ะเป็นสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็มีไปเนี่ยหลังคาโลกนะเดียนเบียนฟูนะก็เรียกเดียนเบียนฟูนะฮานอยฮอนสปาดานังเรเบียนฟูเป็นตลาดที่สุดยอดอยู่แล้วนะเมื่อวานนี้ก็สุดยอดมากๆนะขอบคุณมากน้ำใจนะขอบคุณน้ำใจท่านเมื่อวานนี้นะโอ้โหสุดยอดมากนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากขอบคุณน้ำใจท่านมากโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเมื่อวานนี้นะอ้าวตามนั้นแหละก่อนสายนี้แหละสายวิเคราะห์เจาะจากตลบนั่นแหละสาระดีๆอย่างนี้ก็ขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูนะที่ทำให้เราหน้าเด้งหน้าใสก็สูตรสบู่พิเศษหน้าใสปิ้งปิ้งเนี่ยสั่งพี่พรไปนะ0642688810นะครับก็สั่งไปนะครับมีเสียงมีสัญญาณเสียงไหมเนี่ยสัญญาณเสียงมาไหมเนี่ยผมพูดตั้งนานแล้วในสัญญาณเสียงขึ้นไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยสัญญาณเสียงมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่แน่ใจนะสัญญาณเสียงมาหรือเปล่าเนี่ยพูดตั้งนานนมเนี่ยพูดมี เสียวจริงๆสัญญาณเสียงนี่เสียวจริงๆนะเสียวคอมผมมัน reset นะฮะ มันชอบ reset ก็คล้ายๆกับว่ามันใช้งานมานานก็เลยอาจจะชอบ reset บ่อยนะคอมตัวเนี้ยนะใครมี อะไรนะ ใครมีอะไรเป็น iMac หรืออะไรนะ Mac ใช่ไหม <laughs> ใครมี Mac เก่าๆแต่เครื่องบริจาคมา <laughs> ถือว่าสุดยอดนะ <laughs> หรือว่าจะมีไออะไรนะก็เรียกมีอะไร มีตัว รุ่นใหม่ M2 ใช่ไหม M2 <laughs> บริจาคมาก็ได้นะ M2 ไม่ใช่ Air ไม่ใช่ Air รุ่นอะไรM2 ครับนะ ของ Apple เขาอะนะครับ นางบริจาคมาที่ไม่ใช้แล้วนะ <laughs> ที่ไม่ใช้แล้ว ที่ไม่ถนัดใช้แล้วลองบริจาคมาดูนะ <laughs> อ้าวตามนั้นแล้วกันอ้าวว่าไปตามนี้นะอันนี้ก็สบายๆนะวันนี้วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ที่10นะไม่มีลาวนะครับก็ว่าไปตามนั้นที่จริงแล้วก็ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของวิชาเนี่ยผมว่าเราศึกษาเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลาแล้วแต่วันนี้นะวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อวานเนี่ยผมจะเข้าไปวิเคราะห์รัฐบาลไทยไปว่าเมื่อวานมีติดภารกิจด่วนเลยก็เลยมาวันนี้นะวันนี้ไม่มีภารกิจด่วนนะวันนี้ประมาณ5 โมงกว่าๆนะ5:45แหละ5:30 5:45 5:15ประมาณนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปวิเคราะห์รัฐบาลไทยแต่ว่ารัฐบาลไทยนี่ถือว่าสุดยอดนะผมจะเอาจุดที่เป็นก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าล็อกรัฐบาลนะล็อกรัฐบาลไทยเลยล็อกรัฐบาลไทยเลยจุดนี้ถือว่าเป็นสุดยอดมากใครที่ไม่เข้าไปฟังวันนี้ผมถือว่าพลาดโอกาสอย่างสูงนะพลาดโอกาสอย่างสูงมากเพราะว่าวันนี้นี่ผมจะเปิดเผยที่นี่ครั้งแรกครั้งเดียวนะไอตัวล็อกรัฐบาลไทยนี่นะเขาเรียกล็อกรัฐบาลไทยเนี่ย จากครั้งแรกแล้วเปิดเผยตรงนี้ต่อไปเนี่ยท่านจะไม่ได้ในแบบนี้แล้วนะท่านจะต้องเรียนเองท่านจะต้องเรียนเองตัวล็อกเนี่ยถ้าเข้าไปวันนี้ถ้าท่านพลาดวันนี้ถือว่าพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่ท่านจะล็อกรัฐบาลไทยแบบสุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆเหมือนเมื่อวานเนี่ย18เมื่อวานเนี่ยนะก็จะมีอย่างลักษณะอย่างนั้นเลยนะวันนี้นะใครพลาดไม่ได้นะวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีงามของท่านมากๆเลยวันนี้นะวันนี้ประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะ5 โมงแดดร่มลมตกนะเราก็ไป วิเคราะห์กันแล้วก็ผมจะบอกท่านด้วยในจุดล็อกของรัฐบาลนี่จะบอกท่านด้วยบอกให้ชัดเจนบอกแบบไม่เปิดไม่ปิดบังแบบเปิดเผยเลยนะจะเปิดเผยครั้งนี้ครั้งเปิดเผยที่นี่ เป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกในการล็อกรัฐบาลเนี่ยนะเป็นครั้งแรกด้วยนะในส่วนที่ท่านจะเข้าไปติดตามได้เนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านวันนี้ไปแล้วนะถ้าพลาดวันนี้ไปแล้วเนี่ยท่านจะเสียโอกาสมากเพราะไม่เสียโอกาสหรอกแต่ว่าท่านจะต้องให้โอกาสตัวเองแต่วันนี้ผมให้โอกาสท่านวันนี้ให้โอกาสท่านท่านต้องรับนะท่านไม่รับนี่โอ้พลาดห้ามพลาดอย่างแรงอย่าพลาดพลาดอย่างแรงถ้าไม่ได้ฟังนี่พลาดอย่างแรง <laughs> นะ 064-268-810 นะก็โทรไปและ add ไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDO แล้วก็ทักไปนะครับวันนี้นะ17 นาฬิกากว่าๆนะครับ17 นาฬิกากว่าๆนะครับ ก็เลื่อนมาจากเมื่อวานท่านใดที่สนับสนุนช่องก็มาวันนี้นะมาวันนี้นะครับส่วนท่านวันนี้ถ้ายังทันอยู่นะทั้งทันอยู่นะผมรับเพียงแค่ที่จำได้จริงๆก็ประมาณ24ท่านนะ24ท่าน25ท่านนะเอา25ท่านนะเอา25ท่านละกันนะเอา25ท่านละกันนะวันนี้นะ25ท่านนะครับเอาให้เต็มนะให้เต็มห้องเลยนะ25ท่านนี่นะไปเลยนะครับคือบางทีการตัดสินใจของท่านท่านอย่าลังเลอย่างเมื่อวานเนี่ยผมบอกท่านแล้วคืออย่าลังเลบางทีความลังเลความไม่แน่นอนของท่านเองมันก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสพลาดโอกาสไงเพราะนั้นบางทีมันเล็กๆน้อยๆครับบางทีมันเล็กๆน้อยๆการลงทุนอะไรที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันพลาดโอกาสนะผมว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยท่านอย่าเสียดายถ้าท่านเสียดายปุ๊บท่านจะคือเรียกว่าท่านเสียดายน้อยแต่ท่านโอกาสที่ท่านจะได้มากไม่มีไงเพราะท่านเสียดายน้อยใช่ไหมอย่าเสียดายน้อยน้อยๆนี่จัดไปเลยบางทีท่านเสียดายน้อยแต่ไอ้มากๆท่านไม่เสียดายนะเขาเรียกไม่เสียน้อยเสียยากใช่ไหมแต่เสียมากเนี่ยเสียง่ายคนเราเป็นแบบนั้นเนี่ยจะลักษณะอย่างนั้นเพราะบางทีบางอย่างมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านมีโอกาสตรงนี้วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะเป็นจุดสำคัญมากรัฐบาลไทยนี่นะสุดยอดสุดยอดนะถือว่าสุดยอดมากใครที่เข้าไปวันนี้นะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนรู้แบบลึกซึ้งเข้าใจทุกสูตรทุกวิชาใน4ชุดคัมภีร์รวยท่านก็สามารถเรียนเป็นการส่วนตัวได้ 0642688810 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะก็ทักไปแจ้งไปตามนั้นนะครับว่านไปตามนี้ส่วนคัมภีร์รวยเดี๋ยวผมมาแจ้งทีหนึ่งนะครับว่านไปตามนั้นนะคัมภีร์รวยเดี๋ยวมาแจ้งทีหนึ่งแล้วกันอ่ะวันนี้ก็กลับมาตามนี้เลยก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญสำคัญนะอย่างเมื่อวานนี้ตัว ที่จริงแล้วถ้าเข้าใจในตัว ที่ผมบอกท่านไปท่านก็มีโอกาสและนะท่านใดที่เรียนตัวล็อกเป้าบีบไปเนี่ยนะถือว่าสุดยอดอยู่นะวันนี้ล็อกเป้าบีบก็ถือว่าสำคัญนะล็อกเป้าบีบสำคัญรู้ก่อนได้ก่อนนะรู้ก่อนได้ก่อนรู้ที่หลังมีโอกาสที่จะ รู้ช้ารู้ก่อนรู้ไวได้ก่อนนะรู้ไวได้ไวรู้ช้าอาจจะพลาดโอกาสที่ดีงามได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นรู้ก่อนได้ก่อนครับรู้ก่อนได้ก่อนเป็นหลักการนะปัญญานังรัตนังนรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์นะการศึกษาเรียนรู้ก็ถือว่าทบก่อให้เกิดปัญญาปัญญาจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ก่อนที่ท่านจะเรียนรู้อะไรต่างๆขอให้มีท่านมีข้อเดียวครับถ้ามีข้อเดียวที่ท่านประสบความสำเร็จนั่นก็คือศรัทธาศรัทธาจริงจังศรัทธาจริงใจศรัทธาแล้ว มุ่งมั่นในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแต่ผมว่านั่นประสบความสำเร็จนะมีตัวอย่างมาแล้วนะมีตัวอย่างมาแล้วเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสผมจะให้ท่าน เวลานั้นก็จะให้เข้ามาแล้วก็มาอธิบายด้วยแล้วผมจะเอาขึ้นมาให้ท่านดูด้วยวันหลังจะมีโอกาสมานั่งคุยกันด้วยนะก็ถือว่าสำคัญมากๆตรงนี้นะศรัทธานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญศรัทธาในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอเชื่อมั่นในแนวทางนะไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ศรัทธาตัวเดียวนะมันจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนศรัทธาตัวเดียวที่ทำให้ท่านมีอิสรภาพทางด้านการเงินศรัทธาตัวเดียวที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาแน่นอนศรัทธาจริงจังจริงใจน่าจะนำพาท่านไปอย่างสุดยอดมากส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ไขปริศนาภาษายามนะไขปริศนาภาษายามนี่ถือว่าสุดยอดมากนะ มีคนซัมติไขปริศนาภาษายามที่ผมส่งให้ประมาณ14 วันนะ14 วันไม่เคยพลาดสักวันเดียวนะท่านไขปัญหาปริศนาธรรมได้นี่ถือว่าสุดยอดมากวันนี้ยามแต่เช้าท่านไขปริศนาภาษาธรรมแล้วก็แต่เช้าเลยนะมาแต่เช้าเลยนะสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงเพราะฉะนั้นท่านต้องถ้าเกิดอยากจะไขปัญหาภาษายามได้ก็ไปวันที่5ที่6นะวันที่5ที่6นะเดือนเมษายนนะวันที่5ที่6เมษายนผมจะนำไขปริศนาภาษายามเนี่ยไปบอกให้ท่านได้รับรู้ท่านสามารถที่จะมองทะลุปุโป่งได้นะเรื่องของยามนี่นะเรื่องของไขปริศนาภาษายามเนี่ยได้แน่นอนอย่างชัดเจนอ่ะกลับมาดูวันนี้เลยนะวันนี้สายรีเลย์ก่อนนะสายรีเลย์ก่อนนะส่วนเมื่อวานนี้ Executive Channel มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะผมก็เลยขึ้นเป็นสาธารณะท่านดูสาธารณะไปก่อนนะใน Executive Channel นะก็ถือว่าแบ่งปัน ครูก็อาจจะให้แบ่งปันความรู้ตรงนั้นไปสู่ท่านอื่นด้วยก็ได้นะก็เลยว่ามันยังโหลดในเฉพาะสมาชิกเรายังไม่ได้ไงผมเลยขึ้นสาธารณะได้แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ ทำใหม่นะถ้าไม่ได้ก็จะโหลดเป็นสาธารณะเหมือนเดิมถ้าได้ก็เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะสมาชิกเท่านั้นท่านพยายามแจ้งไปนิดหนึ่งนะฮะแจ้งไปนิดหนึ่งแจ้งไปทางไลน์นะท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แจ้งอีเมลท่านไปทางไลน์ท่านที่แจ้งแล้วก็ไม่ต้องแจ้งนะส่วนท่านใดที่ยังไม่แจ้งก็แจ้งไปนะครับอีเมลไปทางไลน์ผมนะไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDO นะครับท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วแจ้งไปส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกในช่อง Executive Channel ท่านก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่เบอร์ 0642688110 ไลน์ก็แอดไลน์เป็นบ้านหมอดู198เช่นเดียวกันนะครับก็วานไปตามนั้น Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดนะที่ผมทำให้ดูนั่นแหละที่ผมทำให้ดูนั่นแหละเอาวันนี้มาดูสายรีเลย์เจอ6นะครับเนี่ยเจอ6ครับเนี่ยเจอ6นะเจอ6นะครับเจอ6เจอ6อันนี้ผมขอเปลี่ยนกลางอากาศนิดหน่อยนะครับ LD ที่จริงแล้วต้องเป็น6นะเป็น648นะ648นะ LD ตรงนี้เป็น648ขอเปลี่ยนกลางอากาศ648นะ718นี่มาเต็มๆและ LD วันก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือ648ครับนะ648นะ648นะ LD นะ LD นี่เป็นเลขนะ LD ถือว่าเป็นเลขที่สุดยอดอยู่แล้ว648เจอ6นะเจอ6ครับเจอ6ก็ไม่มีอะไรนี่มี648มาจะมาไหมล่ะตรงเนี้ยถ้า648ไม่มาก็6163เห็นไหมเนี่ย6163เพราะเราเจอรีเลย์2ครั้งก็คือเจอ3กับ1ไงเจอ3กับ1เจอ3 2ครั้งก็6 3 6 6 3 6 1อย่างนี้ก็ได้นะ6 3 6 1อย่างนี้ก็ได้หรือถ้าพอท่าน6 3 6 1ท่านก็8มาใส่นะเอา8มาใส่นะวันนี้เอา8มาใส่นะครับ8ใส่ได้นะ8ใส่ได้นะดึง8มาใส่เลยดึง8มาเล่น <laughs> ดึง8มาเล่น <laughs> โอ้ยอาจารย์พูดอะไรมันก็ชัดเจนบอกให้ดึง8มาเล่นเนี่ย <laughs> จะทำยังไงอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันเจอ6ไงไม่มีเจอ6แต่ว่าแต่68มันจะออกด้วยกันไหมเอาดีก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์648นี่มีจะไม่ใช่จะออก648นะถ้าจะไปยังเนี่ยอาจจะเป็น63 61อย่างนี้ก็ได้นะเพราะตัวสัมพันธ์ก็คือตัว6ไงครับตัว6เป็นตัวเหมิดนะตัวเป็นตัวเหมิดนะครับว่าไปตามนี้อ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบแบบเมื่อวานนี้อีกไหมมีแบบเมื่อวานนี้อีกไหม ก็มันจะมีโอกาสแบบเมื่อวานก็ไม่มีบ่อยนะมีไม่บ่อยนะมีไม่บ่อยนะในท่านวิชาที่ท่านเรียนไปมีไม่บ่อยนะแต่ถ้าเกิดเรียนแล้วท่านจะรู้ทันทีเลยนะตรงไหนเมื่อการรัฐบาลไทยก็มาแต่ผมอยากให้ท่านเข้าไปฟังรัฐบาลไทยวันนี้นะผมจะบอกจุดที่ล็อกรัฐบาลไทยให้ไงถือว่าเป็นสุดยอดนะแล้วผมเปิดโอกาสให้ท่านด้วยนะท่านพลาดไม่ได้เลยวันนี้นะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยโดยเฉพาะรัฐบาลไทย พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะผมถือว่าใครพลาดไปเสียโอกาสอย่างแรงนะเสียโอกาสอย่างแรงถ้ารู้แล้วพลาดโอกาสเสียโอกาสอย่างแรงนอกจากท่านใดที่ไม่มาติดตามผมไม่ได้ฟังผมก็คือนั่นก็ถือว่าไม่ถือว่าพลาดเพราะท่านไม่รู้แต่ท่านรู้แล้วท่านไม่เข้าไปฟังเนี่ยถือว่าพลาดโอกาสอย่างแรงนะวันนี้นะอ้าววันนี้ก็สายวันยาวสายวันยาวเมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะเมื่อวานนี้สายหวานสั้นนี่ผมขึ้นทาง Executive Channel นี่มาทุกรอบเลยนะครับมาทุกรอบได้ทุกรอบ3รอบได้ทุกรอบ17 18 19ได้ทุกรอบเลยนะเมื่อวานสายหวานสั้นนะสายหวานสั้นในสุดยอดสายหวานสั้นจะอยู่ใน Executive Channel เท่านั้นนะครับส่วนใน Executive ใน AHi Channel ก็เป็นสายหวานยาวสายหวานยาวไม่พลาดอยู่แล้วแน่นอนชัดเจนมากๆตามนี้นะสายหวานยาวนะครับวันนี้1กับ6ทำให้เราได้ตังค์1กับ6ทำให้เราได้ตังค์นะ OS ก็คือ1กับ2 1กับ2นี่คือ OS คือ DMY นี่แหละครับ DMY Demo Ye นะDMY Demo Ye ท่านลืมไปหรือยัง Demo Ye ท่านลืมไปหรือยังวันนี้อย่าลืมนะวันนี้1นี่มันไปเจอเลขอะไรประจำเดือนประจำปีของท่านนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะใครเรียนไปแล้วอย่าลืมนะประจำปีประจำเดือนของท่านมันเจอ1ไง แต่ว่าในนี้มันไม่มี1มันไม่มี1ตัวนั้นนะ1ประจำเดือนไม่มีนะ1ประจำปีก็ไม่มี1ประจำเดือนไม่มี1ประจำปีไม่มี <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเจอ1เจอ1อยู่ท่านก็ลองดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ย1กับ6ทำให้เราได้ตังค์แล้วโอเดก็เจอ1 2นะ1 2ก็เจอ1 1ก็มีแค่1514จะมาไหมล่ะ1514จะมาไหมล่ะตามนั้นนะ1514นะถ้าอาจารย์เลือก15ล่ะหนูจะเลือกหนูจะเลือกอะไร <laughs> อย่างนี้พอได้หน่อยนะถ้าอาจารย์เลือก15หนูจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจารย์เลือก14หนูจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้หน่อยแต่ถ้าอาจารย์ให้18ให้18แล้วหนูไปตัวหนึ่งอื่น <laughs> ก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะ อย่างนี้เองหนูจ๋า <laughs> ว่าตามแล้วแต่โอเค1514ก็มีประมาณนั้นถ้า1มานะเพราะว่า OS 1กับ2ไงเราเจอ1ไงครับเดี๋ยวว่า DMY ทั้ง DJR ท่านดู DJR ด้วยคืออะไรนะถ้า1มาถ้า1มานะถ้าดู1มาเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับตามสายหวานยาวก็มี8 1 5 1 6 1 1 2 1 9แค่นั้นเองนะใช่ไหม15ก็เจอในนี้อยู่แล้ว15ก็เจอในนี้อยู่แล้วเนี่ย สายแต่ก็เรียกว่าสายวิเคราะห์เจาะจาตาโรเป็น1514 5664นะประมาณนี้นะสายวิเคราะห์เจาะจาตาโรอาจารย์ก็ใส่ไปตามนี้1 715แล้วก็714นะตามนี้นะ1514นะถ้าเกิดมาตามนี้นะตามมาโอเดนก็1กับ2นะว่าเจอแค่1กับ2ก็เจอ1512นะเลือกอะไรล่ะ <laughs> บอกอาจารย์เลือกมาสิเลือกอะไรล่ะ <laughs> แต่อาจารย์เลือก15แหละหนูจะไปเลือก1อะไร <laughs> อาจารย์เลือก15แต่จริงๆก็1514นั่นแหละนั่นจะไปเลือกทำไมล่ะอยู่แค่นี้1514ท่านจะไปเลือกทำไมก็จัดไปตามนั้นเองนะ ถ้าเกิด1ไม่มากก็5664กันนั่นเอง6564กันนั่นเองนะตามนี้นะแต่ท่านมีความรู้ท่านจะเลือกได้ทันทีนะระหว่าง1514 6564ถ้ามีความรู้ปุ๊บท่านจะเลือกได้ทันทีนี่แหละผมถึงบอกให้ท่านเรียนรู้นะอันนี้สายวิเคราะห์เจาะจากแต่ระบบนะของวันนี้นะของวันนี้นะอันนี้ไม่วันนี้ไม่มีลาวนะไม่มีลาวนะครับตามนั้นว่าลาวเลยไม่ขึ้นให้นะลาวไปวันพุธนะครับลาวไปวันพุธก็เพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะ Executive Channel ท่านใดที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็06428810นะตอนนี้เครื่องปิดอยู่นะครับท่านก็สามารถที่จะโทรไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับผมเปิดเครื่องให้ท่านก็โทรเข้าไปได้เลยนะครับส่วนวันที่5ที่6วันที่5ที่6เมษายนก็จองไปนะ9ท่านนะ9ท่านจองไปเดี๋ยวผมเคลียร์รายละเอียดต่างๆแล้วแจ้งท่านไปจองไว้ก่อนเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้นะครับจองไว้ก่อนผมแจ้งรายละเอียดให้ตามนั้นนะครับท่านจะไปหรือไม่ไปแล้วก็ผมก็จะไป <laughs> ผมจะไปนะผมจะไปเพราะว่ามีคนสนับสนุนอยู่แล้วมีคนสนับสนุนผมไปอยู่แล้วแต่ว่าท่านก็ช่วยสนับสนุนอีกนิดนึงอีกนิดนึงเพราะมันเดินทางต่างจังหวัดครับเดินทางต่างจังหวัดนะมีค่าใช้จ่ายก็สนับสนุนอีกช่วงหนึ่งแล้วกันเนาะอ้าวตามนั้นแล้วกันนะวันนี้นะวันนี้ทำให้สบายใจแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะถ้าไปติดตามทางช่อง ส่องฟ้าพารวยด้วยนะอันนั้นเป็นรัฐบาลล้วนๆนะอันนั้นเราวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุให้ท่านได้รับรู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความสุขอะทำอะไรก็แล้วแต่ให้จิตใจเราสว่างให้จิตใจเราสวัยให้จิตใจเราสดใสนะอย่าไปหดหู่อย่าไปท้อแท้อย่าไปอะไรต่างๆนานานะขอให้เราเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าสิ่งไหนที่เรายังไม่รู้สิ่งไหนที่เรายังไม่เข้าใจเราก็ศึกษาเรียนรู้เราจะได้กระจ่างพอเรากระจ่างปุ๊บเราจะมีความสดใสปัญญามันจะเกิดพอเรากระจ่างเราสดใสปัญญาเราเกิดปุ๊บมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความสำเร็จมากมายไก่กองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะแต่ถ้าเราคิดแล้วมันตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มันยังก็เรียกว่าสงสัยเก้กังลังเลสงสัยไงถ้าเกิดว่าเราไม่สงสัยเลยตัวนี้มันอย่างนี้ตัวนี้มันอย่างนี้ตัวนี้มันอย่างนี้อ๋ออาจารย์พูดถึงตัวนี้อ๋ออาจารย์พูดอย่างนี้มาอย่างนี้พอเราไม่เก้กังลังเลสงสัยเข้าใจในวิถีของดวงดาวปุ๊บเราจะมั่นใจพอเรามั่นใจปุ๊บใส่ตังนะใส่ตังเขาเรียกว่ามั่นใจใส่ตังรอเด้งอย่างเดียวเลยเป๊ะๆเลยนะครับอย่างเมื่อวานเหมือนกันมั่นใจใส่ตังรอเด้งอย่างเดียวเด้งเต็มที่เลยนะครับเราก็ตกใจเหมือนกันบอกว่าระบบ <laughs> ตอนนี้ปิดระบบ <laughs> โอ้ยเพราะนั้นปุ๊บบอกก็บอกปิดระบบปรากฏว่ามันไม่ใช่ระบบนะก็ระบบแอประบบแอปธนาคารมันปิดระบบเราก็ตกใจดิโอ้ยกูเอาโดนอีกแล้วเนี่ย <laughs> โดนอีกแล้วเลยเนี่ยอ๋อคือแอปก็ปิดระบบปรับปรุงไงก็ปิดระบบปรับปรุงเลยก็โอ้โห <laughs> ทำอะไรไม่ได้เราก็โอ้ยใจไม่ค่อยดีตุ้มตุ้มต่อมต่อมมาใส่18เยอะว่านี่นะอ้าวตามนั้นแล้วกันนะว่าไปตามนี้นะอ้าวขอให้ทุกท่านมีความสุขครับยิ้มเอาไว้และท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนยิ้มเท่านั้นที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ศรัทธานำพาไปสู่ความรุ่งเรืองและร่ำรวยเชื่อมั่นศรัทธานำพาท่านไปสู่ความสำเร็จและรุ่งเรืองครับขอให้มีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ